ปี๋นี้ปี๋ 2553 นะครับ จะขึ้นปี๋ พ.ศ. 2554 นะครับ ผมในฐานะตี้เป๋นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในนามของตั๋วแทนตำรวจกู้คนนะครับ ตี้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอบอกว่านะ บอกผ่านไปถึงประชาชนนะ จาวอำเภอพร้าวนะครับ ว่าตี้พระพุทธเจ้าเปิ้นสอนน่ะนะ เป๋นสิ่งตี้ถูกต้องตี้สุดนะครับ ตี้พระพุทธเจ้าบอกว่า ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมนะครับ ธรรมะนะ ธรรมะย่อมไหลไปสู่ธรรมะนั่นแหละนะ ธรรมชาติย่อมไหลไปสู่ธรรมชาติของมัน ก็หมายความว่า ถ้าเฮาทำดีนะ ผลมันก็จะออกมาดี ถ้าเฮาทำบ่ดี ผลมันก็จะออกมาบ่ดี อันนี้มันหมายความว่าธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรมนะครับ วันนี้นะ วันนี้พระพุทธเจ้าเปิ้นบอกว่าวันเนี้ยนะ คือผลของตะวานี้นะ เป๋นผลตี้มาจากตะวานะ ถ้าตะวานี้เฮาทำความดี บ่ว่าดีด้วยก๋ายวาจาใจ๋นะ สามอย่าง ถ้ามันดีด้วยก๋ายวาจาใจ๋ วันนี้มันถึงดีนะ ถ้าหากว่าวันนี้เฮาฮู้สึกว่าเฮาบ่ค่อยดี ก็แสดงว่าตะวานะ ตี้ผ่านมาเนี่ย เฮาทำอะหยังตี้มันบ่ค่อยดี บ่ค่อยงาม ด้วยก๋ายก็ดี วาจาก็ดี หรือว่าด้วยใจ๋ ความฮู้สึกนึกคิดของเฮาก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากว่าจะเป๋นผลของตะวานะ พระพุทธเจ้าเปิ้นบอกว่าวันนี้ยังเป๋นเหตุนะ เป๋นเหตุของวันพูกนะ วันพูกหรือวันต่อๆ ไป ก็หมายความว่าถ้าวันนี้เฮาทำดีด้วยก๋ายวาจาใจ๋นะ สามอย่างสามประก๋านนี้ วันพูกมันตึงดีเองนะ อันนี้ก็หมายความว่าธรรมมันไหลไปสู่ธรรมนะครับ ถ้าวันนี้ดี วันพูกมันตึงดี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ถึงบอกว่า อะหยังตี้มันเกิดขึ้นตะวาเนี่ยนะ ตี้มันผ่านไปแล้ว บ่ต้องไปสนใจ๋มันนะครับ บ่ต้องไปสนใจ๋มัน ทำวันนี้หื้อดีนะครับ ถ้าวันนี้ดี เดี๋ยววันพูกมันดีเอง บ่ต้องไปกังวลเลยว่าวันพูกมันจะเป๋นจาใด ขอหื้อทำวันนี้ดีด้วยก๋ายวาจาใจ๋นะครับ อันนี้ก็ขอฝากว่าขึ้นปี๋ใหม่นะ ก็ขอหื้อตั้งหลักใหม่ ลืมเรื่องเก่าๆ หื้อหมด อะหยังตี้มันแบกไว้มันหนักก็วางนะ พระพุทธเจ้าเปิ้นบอกหื้อวางเหียนะ อะหยังตี้รั้งไว้มันเหน็ดมันเหนื่อย ก็ปล่อยมันไปนะ เปิ้นบอกว่าปล่อยวางมัน เฮาแบกความฮู้สึกไว้ตึงวันตึงวันเนี่ย เดี๋ยวก็เครียดนะ เดี๋ยวก็เครียด บ่มีความสุข เพราะฉะนั้นจะอยู่หื้อมีความสุขก็ต้องฮู้จักปล่อยวาง แล้วก็ทำวันนี้หื้อดี แล้วบ่ต้องไปกังวลว่าวันพูกมันจะดีก่อ ถ้าวันนี้ดีด้วยก๋ายวาจาใจ๋ วันพูกมันตึงดีเองครับ อันนี้ก็ขออวยพรนะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปี๋ใหม่ ก็ขอหื้อปี้น้องนะครับ จาวอำเภอพร้าวทั้งหลายนะครับ ตี้ฮักของตำรวจนะครับ และตี้ฮักตำรวจทุกท่านนะครับ ขอหื้อมีความสุขความเจริญ ขอหื้ออานุภาพของพระครูบาศรีวิชัย เจ้าพ่อศิลานะ เจ้าพ่อศิลา แล้วก็พระเสตังคมณีนะ พระคู่บ้านคู่บารมีเจ้าแม่จามเทวีนะครับ ทั้งหลายตี้ศักดิ์สิทธิ์ตี้เฮานับถือ ขอหื้อดลบันดาลหื้อทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี๋ 2554 ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ